ใครที่ติดตามข่าวคราวการเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาในวันที่ 5 เดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ เดือนนี้เดือนตุลาคม คงจะได้ยินคำนี้เยอะ October Surprise เซอร์ไพรส์เดือนตุลาคมมันคืออะไรนะครับอจตดึงเอาข่าวพิเศษของ VOA มาเรียบเรียงให้ได้ฟังกันนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบกระทันหันและไม่คาดคิด ซึ่งมักจะส่งผลกระทบต่อการเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐ เรียกว่าเซอร์ไพรส์เดือนตุลาคมหรือ October Surprise เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็นเดือนที่ใกล้กับเดือนที่จะมีการเลือกตั้งมากที่สุดนะครับ เหตุการณ์ที่เซอร์ไพรส์ก็เรียกว่าโอ้โหจะต้องมีแรงจูงใจ ให้คนเกิดความนิยมผู้สมัครคนใดคนหนึ่งอย่างท่วมท้นก่อนการเลือกตั้ง ที่มาของคำนี้นะครับก็เกิดขึ้นในปีคศ 1972 ครับ เมื่อรัฐบาลของประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันบอกกับประชาชนว่าสันติภาพของสงครามเวียดนามกำลังจะเกิดขึ้นแล้ว ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นความพยายามในการเสริมคะแนนความนิยมของนิกสันในการเลือกตั้งขึ้นมาเยอะเลย แต่พอมันเป็นไปไม่ได้ก็เรียกว่าล้มคว่ำขมำหงาย ล่าสุดที่เราได้เห็นเนี่ยนะครับการปะทะกันของโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็ฮิลลารีคลินตันนะครับเมื่อ FBI ประกาศครับว่า ฮิลลารีคลินตันใช้อีเมลส่วนตัวในการทำงานติดต่อประสานงานระหว่างประเทศระหว่างการทำงานในรัฐบาลก็เรียกว่าโอ้โหเข้าทางทรัมป์ทรัมป์ก็เล่นเลยบอกว่าฮิลลารีคลินตันขี้จุฮิลลารีคลินตันเชื่อไม่ได้ทำให้คะแนนเสียงคะแนนนิยมของฮิลลารีคลินตันตกต่ำลงเยอะจนพ่ายแพ้แก่ทรัมป์ในที่สุดนะครับลองมาดูครับเหลือเวลาไม่ถึง 20 วันเนี่ยการเลือกตั้งครั้งนี้จะมีเซอร์ไพรส์เดือนตุลาคมไหมเอ่ย